ครับพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำด้วยครับเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อมาส่งมันหมักยีสต์พี่น้องทางบ้านหยังยายบ้านเฮา
บ้านเรา
บ้านเราอุดมบ่แม่นบ่
บ้านเราบ้าน
เราซื่อๆนี่เนาะ
เราซื่อๆนี่แหละ
ตำบลหยังยาย
ตำบลบ้านเรานี่แหละ
ตำบลกับตำบลบ้านเราเนาะ
จ้ะ
อำเภอขึ้นอำเภอหยัง
เจริญศิลป์
อำเภอเจริญศิลป์พี่น้อง คุณแม่ชื่อว่าจังไดล่ะบัดนี้
แม่พงอิน
แม่พงอิน บ้านเราพี่น้องโอ้ยงัวเรางัวจะตัวงาม เลี้ยงมาจักปีละยายงัวนี่
ไม่ มันเลี้ยงมาได้5 ปีแล้ว
5 ปีละ
จ้ะ
ป้าพี่แต่สีแดงมาพาพี่น้องเฮาเลาะเบิ่งเฮาก่อน ไปได้มาใส่ยายแดงๆจังซี่ น้ำตลาดบ่หรือซื้อฟาร์มเพิ่นมา
ซื้อน้ำมันรถพ่อค้านี่แล้วที่แรกก็ดี
โอ้พ่อค้าแกมาขายให้
อันไปขายเขาเลยได้งัว
โอ้เอาเขาไปขาย ได้งัวมาพร้อม
เออนี่ตัวมันเลยนำงัวมากก็เลย
ป้าพี่น้อง
แสนกว่าเนาะ เดินมาไหนแล้วมันหมด
บ่ได้ก็เลี้ยงงามเลยยายมันงามแม่
บารมีเขาเนาะ
ประรับบารมีเฮาป้าพี่น้องพุ่นน่ะโอ้มีพอคุ้มฝูงพร้อม
จ้ะ
จักโตทั้งเบิดอยู่นี่
อัน16 ตัวจ้ะ
16ตัวสีขาวบ่มีจักตัวมีแต่สีแดงเบิด
นี่ตัวขาวตัวนี้มันอยู่ ซื้อมาอันประดับบารมีสีขาวก็ได้
โอ้ประดับบารมีเพิ่นว่าพี่น้องให้เลี้ยงให้เฮานี่
อันเลี้ยงเองนี่แล้วงัวกล้วยนี่ลูกหลานเหรอเลี้ยง
โอ้ลูกหลานเลี้ยงให้เนาะมันฮู้ มันบายได้บ่นี่
อันใหม่มันตื่นนั่นกินตื่นหยังแล้ว
โอ้มันตื่นกิน โอ้งามพี่น้องมีตัวงาม แม่นหยังล่ะเสียงหยังล่ะยาย เสียงดนตรีดนตรี16ตัวแม่บ่ทุกตัวเดี๋ยวผู้ตัวเดียว โอ้ ลงทุนใหม่ๆน่ะจักบาทอะยาย อันหลายๆนี่หลายๆนี่ซื้อแค่150,000นึงติ
ว่าแล้วสองตัวมันก็ออกแม่แพ้ลูกมันก็ออกไปเรื่อยๆ
โอ้หมายถึงว่าซื้อมาใหม่ๆนั่น150,000
เออสองตัว
มาสองตัว แล้วมันเลี้ยงบาดนั้นมันออกลูกบาดนี่
มันก็ออกปีต่อปี
โอ้ยพี่น้อง
มันก็ออกลูกมันก็ได้มากอีกไปเรื่อยๆ
เขาเลี้ยงจังไดแนวเลี้ยงบาดนี่เอาหยังให้มันกินนี่
เลี้ยงแล้วเลี้ยงกับหญ้ากับ
เฟื่องกับหญ้ากับห้ำเนาะ โอ้ห้ำ ให้กินเบิดมือเลยเทไปโรตีห้ำนี่
เออเทไปเพิ่นกินเพิ่นเองเพิ่นก็ต้องกินแล้ว
โอ้ยเจ้าเอาอันนั้นมาใส่เนี่ยมันกินดียาย เอาห้ำใส่เอาอันนั้นมาใส่แล้วคนให้กันโอ้ยกินดีคือยังนี่
จ้ะ จังว่าอันได้น้ำหลานมาสอบนึง
ให้มันกินน่ะไปล่ะ
อันให้กินแล้วก็เลยว่าอันบักหลาที่แม่ขอเบอร์ด้วยมันนี้
โอ้ยนี่ยาย
โอ้ยพี่ม่อนเพื่อนการเกษตรต้น
เอามาใส่รถใหญ่นี่เอามาสมนี่กินนี่โอ้ยคัก หันมีห้ำนี่ง่วงนี่อ้วมยายเห็นยายอยู่บ้านอันน่ะบ้านห้วยหลวน่ะเรามีโรงสีแล้วก็เอามันมักเย็นนี่ใส่ง่วงแล้วโอ้ยตัวมันงามแม่ ลงทุนแส
แสนกว่าบาท
นกว่าบาทอันที่เล่นหลายนี่มีแต่กำไรมันเบิด
จ้ะทุนมันได้หลายขึ้นมาหลายปีแล้ว
เอาทุนนั่นคือหลายปีล่ะ
จ้ะขึ้นหลาย
โอ้เลี้ยงถือวิธีเนาะยายเนาะ
ตั้งสิแล้วคือเห็น
ลางคนเลี้ยงแล้วว่าหลุบแม่
บ่เลยบ่เคยลุกเด้อมีแต่
บ่เคยหลุบเนาะ เลี้ยงจังไดบอกพี่น้องเฮาในวิธีการเลี้ยงนี่
ก็เลี้ยงไปตั้งสิแล้ว
เฮามีโรงสีบ่
จ้ะมีลงสีอันครัวเรือนนี่
โอ้โรงสีน้อยๆนั่น
จ้ะ
ผมบ่แม่นโรงสีใหญ่เด้พี่น้องโรงสีครัวเรือนนี่แม่เครื่องอันละ10,000 20,000นี่เนาะ
เครื่องละ18,000เท่านี้
โอ้18,000พี่น้องเพิ่นว่าต้องมีโรงสี เขาเด้บัดเอาจังไดมาสีบัดนี่
อันพี่น้องแล้วมาสีนั่นจ้ะ
โอ้อาศัยให้พี่น้องมาสีล่ะห้ามมันล่ะเอามาให้งัวเจ้าของกิน
จ้ะ
นี่พี่น้อง
พี่น้องเพิ่นจะบอกไปเอา
โอ้พี่น้องเพิ่นให้เอามาสีบาทนี่งัวเราว่ามึงเด้อพี่น้องตาสะอ่อน ลงทุนแสนกว่าบาทบาทนี้มีแต่ลูกแต่เต้ามันเบิด โอ้ยไปเบิ่งหลายหม่องหลายยายมีแต่หลุบว่าซั่น ลงทุนเป็นล้าน2 ล้านพุ่นเด้ บ่เป็นแต่ลงทุนหลายไปเนาะยายเนาะ
บ่
อันนี้ลง
ที่ว่าลูกก็สร้างบ่เคยว่าเลี้ยงงัวควายลูกเด้อ
โอ้บ่เคยหลุบ
สมมุติคันแม่มันตายลูกมันก็ต้องแทนแม่นบ่เฮาก็ต้อง
ต้องทางอีกเนาะ
เฮาต้องคิดจังซี่
โอ้ยจักแล้วเห็นลางหม่องว่าโอ้ยหลุบงัวหลุบงัวงัวลงแล้วหลุบว่าซั่น
เฮียนข่อยหลังบักใหญ่ก็มุดได้บัดนี้
บ่โอ้เฮือนหลังบางใหญ่ก็งัวขายงัวนี่เฮ็ดเนาะ ปาดมันออกจักตัวละปีนี่
อันปีนี้บ่แม่นออกอันอยู่นี่ก็สอง มันก็ได้สาม
สามโอ้ยพี่น้องแต่สะอ่อนของเราแม่ เอาเฮาได้ปล่อยไปเลี้ยงน้ำทงไห้ทงหน้าบ่นี่
บ่มันแรงมันแห้งเลยบ่ให้เพิ่นไปที่โตนเพิ่น
เนาะอันนี้ก็สวนยางเฮา
จ้ะ
ปาดดินจักไรล่ะยายทั้งเบิดนี่
31จ้ะ
ดิน31ไร่เป็นเศรษฐีดินพร้อมเป็นเศรษฐีงัวพร้อมเนาะ
เป็นต้นป่ะ
เพิ่นว่า <laughs> เลี้ยงไว้ประดับบารมีว่าซั่น โอ้ยพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าไผว่าเลี้ยงงัวลุบก็ว่าโลดเด้อเพิ่นว่าบ่เคยลุบ
บ่ได้ลุกเนาะนี่ก็ได้
บ่ได้ลุบมีแต่ได้กับได้ว่าซั่น
ลูกหลานอย่าเอามาใกล้หลายมันจะจุกกินของอีแม่เอาพิงไว้ดอนนี้ลูก
อันแม่นี่ได้ลูกแฝด
จ้ะ
ตายซื่อๆบาดลูกแฝดพี่น้อง
มันจะจุกกินไปของ
โอ้ยมีลูกแฝดพร้อม โอ้ยแต่สอนพี่น้องเพิ่นว่าเลี้ยงงัวนี่บ่หาแต่ลงทุนหลายเด้อพี่น้องเด้อลางคนละลง
เอาแนวมันบ่ได้กินห้ำคือหมูเนาะ
เนาะ
บ่ได้กินหัวอาหารคือหมูเนาะ
บ่ได้กินแบบอันนั้นก็กินอยู่กินห้ำก็ห้ำเจ้าของลงสีหน่อยนี่เนาะ
ของเฮาเนาะ
ของเฮาเองเฮาบ่ได้ซื้อเพิ่น แต่ว่าลูกมันอยากหยอดเนาะยายเนาะมันสองตัวเนาะ
จ้ะ
ลูกแฝดพี่น้อง
เพิ่นก็ว่าก็ได้เดือนเดียวนึง
บัดนี้นาฝนเฮาได้ปล่อยบ่ยายนี่
อันปล่อยเรานี่แล้วนี่เดินเฮาหน่อยนี่ล่ะ
นี่บ่เดินนี่บ่
จ้ะของเพิ่นเอาไว้เพิ่นย่าง
อันพูดหลานสาวหดหดอันนั้น
จ้ะ หดหญ้า
หดหญ้าอายุเพิ่นจักปีหลานสาวน่ะ
15
ห่วยบ่เป็นตาเป็นลูกไผ่แล้วบ่ข่อยมีลูกชายอยู่ได้ยาย
<laughs> แล้วแต่วาสนาของเขา <laughs> มันแข่งกันบ่ได้
เนาะ แล้วแต่วาสนาเพิ่นเนาะ โอ้จักไรละปลูกหญ้านี่
หม้อนี่หม้อคำนวณทั้งตัวนี้มันก็สิบ่อัน3ไร่อยู่บ่
โอ้น้ำบาดาลเฮานี่สูบมานี่มันแห้งบ่ยาย
บ่แห้ง
บ่เคยแห้งจักเที่ย
จ้ะ
เอาคือบ่เฮ็ดระบบให้ยายให้หลานดีๆแน่
โอ้ย จักสิเฮ็ดจังไดล่ะ
โอ้ยมันเฮ็ดง่ายๆยายวิธีง่ายๆอันขี้งัวเฮานี่ได้ขายบ่ยายนี่
บ่เอาไว้ลงสวนยาง
ใส่ยาง
จ้ะ
โอ้พี่น้องหญ้าพุ่นน่ะ ขี้งัวกินห้ำมันเลยขี้หลายเนาะ
จ้ะ
คือบ่ไปใส่หญ้าให้หลานใส่หญ้า
หน้าฝนจังจะเอาลง
โอ้หน้าฝนเอาลง บัดนี้น้ำบาดาลเฮามันไกลบ่ยายจากนี่ไปนี่
โอ้ยไกลเติบอยู่แล้วมันเป็นแผงโซลาร์เซลล์มันจะขึ้นไหลอยู่ตลอด
ใส่จักอันเสมอจักนิ้วล่ะ
มันจะนิ้วแล้วมันบ่แม่นนั่นจะแม่นจักนิ้วแล้วแต่บาดาลมันก็บ่แม่น4 นิ้ว
บัดนี้อันน้ำที่หลานหดอยู่นั่นน้ำมาแต่ไส
มาจากบาดาลนี่
บาดาล
เขาก็ขึ้นใส่แท่งมันก็จะไหลลงมาเรื่อยๆ
โอ้หลานหดนั่นแรงใส่แท่งเนาะ
ขึ้นแท่งสร้างแท่ง
ที่เฮาหลายอยู่ไอ้ดีตวนหลานแม่
อันนี้เตือนเขาหยัง
มันตากแดดแม่
มันธรรมดาเขาแล้ว
มันซัวสิหดแล้วแม่ยาย
จังหวะมันก็เลิกของมัน
บ่
ถึงเวลาเขาก็เลิกของเขา
โอ้ เฮาคือไปเฮ็ดสาใหญ่
เป็นหยัง
เฮ็ดเป็นก้นเป็นสาจักหน่อย
โอ้ยบัดเทียนลูกหลานตกน้ำตายเบิดสมัยเฮาเฮ็ดแต่ไหนมันสิบ่หนียากไปหนา
บ่ เอาเลิกได้ยายเอาลูกจัก2 เมตรเอาพยางปูแล้วสูบน้ำมาลงใส่สาไว้มันเต็มสาละสูบจากสาไปเท่เดียวมันพอโลด ใส่ปั๊มใหญ่ๆสูบชั่วโมงเดียวเจ้าเอาทั่วเดินน้ำเจ้านี่ไว้ดูได้ทั่วเบิดนี่
บ่ล่ะซ้ำนี่
อันนี้ร้านพุ่นน่ะอันแมบพุ่นแม่
ตัวเฮาตะกี้แฮงลำบากกว่าเขาดอก
โอ้ร้านก็สู้แท้ยาย บ่ได้เรียนหนังสือบ่
อันออกปีนี้ละ
มันออกแล้วเนาะ
มันจบม.3 ปี
คนขี้อายบ่ยายหลาน
บ่
บ่อายแล้วเนาะ
แต่เว้าคือเฮานี่แหละ
บ่ออกคือเฮาเนาะ ไปบักลาไปหาหลานป้าไปสัมภาษณ์หลานป้า
ปิดน้ำอื่นเพิ่นขึ้นมาบ่
บ่ให้ไปสัมภาษณ์เพิ่นเฮ็ดงานอยู่เพิ่นเอาไปปิดโลก ไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นว่าหลานสาวเพิ่นอยู่พุ่น
อยากไปลาพาพ่อเฮาไป
มาพ่อเฮาพาพ่อเฮาไปเบิ่งในลูกล่ะแล้วสิตื่นเพิ่นสิไปเพิ่นสิตื่นคืองัวนี่เด้ โอ้พี่น้องสอนเพิ่นพุ่นน่ะ
โอ้โห
ขี้เพิ่นแหม โอ้หญ้านี่เปียพี่น้องเพิ่นปลูกมันหญ้านี่เปียบ่บักละ แม่หญ้าหยังเพิ่นปลูกนั่น
หญ้าหวาน
หญ้าหวานบ่ โอ้หญ้าหวานพี่น้อง หวานอิสราเอลเนาะ นี่เขาเฮานี่บักลาเขานี่ เอานี่ก็ได้นี่ เอามันบ่ตายแห้งบ่ โอ้ยแห้งเบิดพี่น้องเพิ่นระบบน้ำเพิ่นบ่ทันสมัยปานใด โอ้ยพี่น้อง ทอเราก็ดีอยู่ทอเราดี โอ้ยมันแห้งแห้งเนาะ เป็นแห้งแห้งโพด น้ำบ่พอมัน ย่างหดจังสีเบิดมือติล่ะ คือบ่คำ โอ้ยหญ้าหวานมันปลูกโดนละไปนี่ ปลูกโดนละ หญ้าบักหลายนึงพี่น้องแต่ว่าหันนั้น หมด มันแห้งมันเปียกบ่ล่ะลูก โอ้ยน้ำมาแต่ไสนี่
แกงส้มเทศ
แผงโซล่าเนาะ โอ้มันพระสิทั่วง่ายลูกล่ะ ฮะ บ่ฮ้อนแดดบ่
บ่
โอ้ยหดเบิดนี่บ่
จ้า
ปาดว่าดูเถอะบ้านนี่ ตากแดดเพิ่นตัดไปจักรอบแล้วนี่
หลายรอบแล้วจ้ะ
ตัดหลายรอบแล้วเอ้าบ่ได้ไปโรงเรียนบ่
ปิดเทอมแล้วจ้ะ
โอ้ปิดเทอมเรียนม.ใดลูก
ม.3จ้ะ
เรียนอยู่ม.3หดทำเนี่ยมันเปียกย้อนอยู่บ่
เปียกอยู่จ้ะ
โอ้ยมันแห้งโพดใหญ่ทอเล่าหลายอยู่แล้วบ่เฮ็ดทอน้ำพุ่งให้แม่ โอ้ยยังสิมันก็บ่แห้งมันก็บ่เปียกง่ายแล้วเนาะ เพิ่นปลูกจักปีแล้วลูกหลานนี่
จักคือกัน
บ่จักนำเพิ่นเนาะ โอ้แต่ว่ายามปิดโรงเรียนน่ะมันซอยยาย
จ้า
ได้เลี้ยงงัวบ่เฮาได้เลี้ยงงัวบ่นี่ ให้อาหารงัวก็ให้แม่นเฮาบ่
จ้า
ไผละซอยกันหรือยายกับเฮา
น้องจ้ะ
โอ้น้องจักคนเอื้อยน้องกันเฮา
สามจ้ะ
สาม
จ้า
ยามฮอดยามมันให้อาหารงัวมาบ่ถึงสามคนนั่นบ่
บ่จ้ะมาสองคน
มาสองเฮาเป็นเอื้อยหมู่บ่
เป็นคนกลาง
โอ้เป็นคนกลางอันเป็นเอื้อยบ่ต่อไปนั่น
จ้า
มีเอื้อยหรืออ้าย
เอื้อยจ้ะ
โอ้แม่ยิ่งเบิดทุกคนบ่
ผู้ชายผู้หนึ่งจ้ะ
ผู้ชายน้องล่ะ เป็นหลานเพิ่นบ่
จ้า
โอ้ พี่น้อง แดดเที่ยงๆน่ะหลานสาวเราหดอันหญ้ามันมาสิพ่อง่ายพี่น้องพุ่นน่ะ มันบ่สิเปียกง่าย บอกเราอยู่ให้เราซื้อทองมาว่างแหม หดจนค่ำพุ่นบ่ลูก
บ่จ้ะ
จักหน่อยก็เศร้า
จ้า
ก็ไปเกี่ยงวดต่อ
เมียบ้าน
โอ้เมื่อบ้านเลย
จ้า
นี่พี่น้อง เด็กน้อยสมัยมื้อนี้เขาเจ้าส่วนมากเขาเจ้าไปหาเล่นหาเที่ยว แต่ว่านางนี่เพิ่นมาซอยแม่ใหญ่ เป็นแม่ใหญ่เนาะ
จ้า
ซอยแม่ใหญ่อัน หดสวนพ่อเฮาไปไสซั่น
พ่ออยู่เมืองนอกจ้ะ
โอ้พ่อไปเฮ็ดงานเมืองนอก
จ้า
ไปหลายไปโดนละบ่ลูก
ไปโดนแล้วจ้ะ
โอ้ไปโดนละ ใส่แม่เฮาผู้เป็นแม่เฮาผู้มากับยายนี่บ่แม่นบ่
อยู่เมืองนอกคือกัน
โอ้แม่ก็อยู่เมืองนอก
จ้า
โอ้เฮาอยู่นำยาย
จ้า
พ่อแม่ไปเมืองนอกพี่น้อง บางคนนี่พ่อแม่ไปเมืองนอกนี่บ่ได้มาเฮ็ดเวียกเด้สนุกใส่เงินเด้พ่อแม่ไปหาเงิน อันนี้เล่ามาเฮ็ดงานซอยยายพี่น้อง เฮาก็อยู่กับยายเนาะ
จ้า
พ่อแม่ไปเมืองนอกแล้วก็มาอยู่นำยาย อ้ายน้องกัน3คน โอ้ยแต่ว่าระบบน้ำเราให้เราเฮ็ดดีๆมันสิอันนั้นอยู่ เราเฮ็ดระบบน้ำดีๆมันสิได้หญ้าให้งัวกินยามแล้งอยู่ อันนี้สิให้หลานมาหดอยู่เบิดมือมันก็บ่แล้วแล้ว ทางคุณเป็นหญ้าหยังลูก หญ้าอันเดียวกันบ่
บ่จ้ะ
ต้องใส่เป็นหญ้าเนเปียบ่ ท่อเราก็มีครบอยู่เด้ นี่เราเดินท่ออยู่ นี่พี่น้องเรามีท่ออยู่เด้ เรามีท่ออยู่ ท่อเราก็ครบอยู่แต่ว่าเราหัน เฮ็ดยังบ่ถูกระบบคัก นี่แหละพี่น้องพอมีพื้นที่อยู่ แต่บ่มีความเข้าใจในการบริหารจัดการนี่ สภาพมันก็เป็นจังซี่แหละพี่น้อง บ่อน้ำแล้วก็มี บ่อน้ำเรามีแล้วสูบใส่แท่งแล้วก็ส่งมาแต่ว่ามันหันเราบ่ขยายท่อเราบ่ใส่ระบบน้ำพุ่ง ปกติถ้าที่เฮาปลูกหญ้าจังซี่พี่น้องถ้าผู้ใดมีที่ น้ำบาดาลสูบขึ้นจากบาดาลโดยตรงนี่ น้ำมันสิบ่แห้งพี่น้องมันบ่แห้งนี่พี่น้องนี่ ให้เฮาเดินท่อเมนมา ให้เฮาเดินท่อเมนมาแล้วเฮาต่อท่อทองสิออกพี่น้องนี่ ต่อเป็นยานเป็นยานไปแล้วเฮาใส่ท่อน้ำพุ่ง ใส่ท่อน้ำพุ่งพาดไปพาดไปนี่มันสิพุ่งลัดกัน ก็ต้องเป็นเครื่องแรงดันสูงพี่น้อง เครื่องแรงดันสูงนั่นตัวนึงราคาประมาณหมื่นบาทนะพี่น้องใส่รถไถเฮา ปั่น มันสิเร็ว และน้ำมันสิแห้งพร้อม คันน้ำมันแห้งนี่ซ้ำนี่สูบใส่นี่ประมาณชั่วโมงนึงพี่น้องมันทั่วเบิดสูบทุกมื้อทุกมื้อ บาดนี้ถ้าเฮาใส่ปั๊มใหญ่ปั๊มแรงดันใหญ่สูบ ถ้าเฮาสิสูบจากบาดาลโดยตรงมานี่บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ สูบมาบ่ได้เพราะว่าน้ำมันบ่พอเฮาต้องขุดสาพี่น้อง ขุดสานี่ประมาณจักงานหนึ่ง ถ้าเป็นดินถ้ามันแห้งจังซี่ถ้ามันเก็บน้ำบ่ได้ให้เฮาเอาผ้ายางมาปู แล้วก็สูบน้ำจากบาดาลนั่นทิ่มลงใส่บ่อ สูบทุกมื้อทุกเว้นเลยสูบคู่มื้อบัดนี้เวลาเฮาสูบแล้วเฮาก็ยังสูบออกจากบ่อสระอันที่สาน่ะสูบออกมาใส่น้ำนี่สูบมาใส่สวนหญ้านี่มันก็บ่ได้เปลืองน้ำ เฮาสูบแค่ชั่วโมงเดียวเช้าชั่วโมงแลงชั่วโมง แต่เหลืออีกเวลาเบิดมื้อนี่ก็คือให้มันเติมอย่างเดียวนี่วิธีแก้มันพี่น้อง ก็ลงทุนเพิ่มเนี่ยแต่ว่าเรามีอยู่พี่น้อง เรามีท่ออยู่ นี่ท่อเราก็มีอยู่ หันเรื่องจกสานี่หันเฮาจกสาถ้าเฮาบ่มีทุนนี่ ก็เฮาให้เขาไปเอาดินไปขายพี่น้อง พวก10ล้อเขามาเอาดินไปขาย เขาเฮ็ดสาเฮาจดเบียร์นี่พี่น้องนี่ให้แม่นผมนี่ จกสานี่ก็ดินที่แล้วกว้างที่แล้วหลายอยู่ จกสาไปตรงนี้ก็ได้นี่ ปูผ้า แล้วก็ สูบในระบบท่อนี่แหละสูบไปเลยนี่ สูบยิ่งลงไปแล้วเฮ็ดท่อน้ำพุ่งออกสองฝั่ง อันนั้นยาหลานยืนหดอยู่เบิดมือเบิดเว้นพี่น้องเอ้ย บ้านนี้งัวเพิ่นมีแต่ตัวงาม ย่านหญ้ามันบ่พอพี่น้องถ้ามันได้หันถ้ามันได้น้ำดีๆนั่นหญ้างัวหน้าแล้งนี่ พ่อซ้ำนี่ก็พ่ออยู่ แต่ว่า ความบ่เข้าใจในเรื่องบริหารจัดการ ก็ลำบาก ทุนมีอยู่ แต่ว่าหั่น คิดบ่ออกคิดบ่พอ มันก็สามารถบริหารบ่ได้พุ่นน่ะ เบิ่งหลานเพิ่น หลานน้อยอยู่ม.3พี่น้องลากหดยาเฮ็ด หดน้ำซ้ำนี่มันก็แห้งเด้มันบ่ต่อเนื่องพี่น้อง สัวสิทั่ว มันก็แห้งไปน้ำก้นแหมแห้งตามหลังไปแหม หลานขยันขยัน พ่อไปอยู่เมืองนอกพุ่นพี่น้อง แต่หลานนั่น สู่งานเฮ็ดงานอยู่ดิยาง1,500ต้นเนาะ
อืม
ปลูกได้จักปีละย่ายอย่างนี่
โอ้ยมันบ่มัน8-9 ปีแล้ว
เฮากรีดได้จักปีแล้วนี่
กี่เดือน โอ้ย2 ปีแล้วนี่
โอ้เพิ่งกรีดเนาะ กรีดแบบเฮาเรียนรู้หรือเขามีคนมาสอนอยู่หรือบักเอา
เรียนรู้นี่แหละเรียนรู้กับ
ไปเบิ่งลังมองไปเบิ่ง
เออไปเบิ่งน้ำต้นเขาแล้วก็มา
ยางงามงามแต่ว่าเขากรีดแล้วเอาผ้าฟันเอาแม่รถเป็นลุกเป็นบ่อมันเป็นเขาเป็นคือเพิ่นบ่
ตอนนี้ได้เขาเลียวเห็นหั่น <laughs> นั่นเราก็ตาบ่ดีแน่นี่
เฮ็ดให้ผิวมันเสียลังหม่องเขาเจ้ากรีดบ่เป็นเนาะ
นี่ก็ตากับก็ตาบ่เห็นหงเนาะ
หลายหม่องอยู่เป็นกระปูดกระปีดบานนี่ตัดทิ่มแม่
เราก็ไปเรียนอันนั้นมันนี่ละเขาเจ้ามาอันฝึกอบรมหั่นละ
โอ้เขาเจ้ามาสอนอยู่เนาะมาสอนอยู่แต่ว่าหันกรีดได้เดือนเท่าใดย่ายนี่ขายนี่
อืม ไม่ เดือนนึงมันการ2 เดือนมันขายหาเทียเนาะ
ได้ขายจักเที่ย 2 เดือนนี่ขายหาเที่ยเที่ยละหมื่นบ่ย่าย
อืม เทื่อละหมื่นจิต
ปาดหา2 เดือนหาเที่ยเที่ยละ17,000ห่วย มันเกือบแสนหมดตัวนี้
ขาย
ลงทุนหลายปานใดย่ายสวนยางนี่
มันก็หลายอยู่หั่นแหล้วตะกี้
หลายอยู่เนาะ
ตะกี้ต้นยาง
แต่มันหันกินโดนได้เนาะยางเนาะ
อืม
กินไปทุกปีทุกปีฝุ่นเดี๋ยวใส่หลายบ่หน้าฝนนี่
อัน ก็ใส่ปีละ10 สอบ
10 สอบนึงเนาะ10 สอบก็จักพันปุ๋ยอยู่นี่
อัน
สอบละพันบ่
ก็พันกว่ากับหมื่นกว่า
พันกว่าก็หมื่นหมื่นโอ้ยเดือนเดียวก็กรีดเที่ยเดียวก็เกลือแล้วค่าปุ๋ยนั่น
เออธรรมดา
เนาะ ตามากรีดเนาะ
เออ
ตากับหลานชาย
ตากำลังใส่
หลานชายหลานอันผู้น้องผู้นางนี่บ่
เออนั่งคนนี้ล่ะ
โอ้นางผู้นี้กรีดบ่นี่
บ่ถ่ายยอดน้ำกรด
โอ้
เฮ็ดเวียกในเรือน
เราได้หลานนั่นดูพี่น้องเอ้ยหลานแม่ ผู้ใดมีบุญวาสนาแล้วมาเอาไปเป็นลูกไผ่เด้อพี่น้องเด้อ หลานเรา
ผู้ใดสิอยากมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะมันลำบาก
เนาะ
บ่ได้นอนเล่นกินอยู่เรือนเนาะ
โอ้คนมันบ่นั่นดอกขอแต่ว่าเฮาอัน ความลำบากเฮามีอยู่มีกินมันก็ลำบากก็สู้ได้เนาะ หันลำบากแบบสบายนอนอยู่บ่หิวหิวมันอยู่ไว้เนาะ
ไผสิมาทนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายคือตุเฮาเนาะ
เนาะ โอ้ยงัวก็บ่ได้ขี้ร้ายพี่น้องก็พอทนน่ะเนาะ ย่านแย่งกันเป็นหลานเขยอยู่นี่พี่น้อง
บ่ได้นอนเล่นกินอยู่เรือนไผสิมาอยู่นำเนาะบักหลา
โอ้ยนี่แหละเนาะเฮาก็มองในอนาคตทางหน้าเนาะบ่แม่นว่าสิมาสบายตอนน้อย บัดเฒ่ามามันสิทุกข์เด้บัดนี้เนาะ อันนี้ทุกข์ตอนน้อยอยู่ แต่ว่าเฒ่ามาบัดสำบายเด้อบัดนี้
สำบาย
เนาะ
เฮามีเบิดแล้วเนาะ
เฮาต้องมีหลักฐานไว้เด้ ลางคนนี่เห็นตอนยังเป็นวัยรุ่นเที่ยวแท้ๆเด้พ่อแม่มีเงินเที่ยวเล่นอยู่ บัดเบิดพ่อเบิดแม่ไปแล้วบาดนี้จกตากันบาดญาติกันสมบัติ
พ่อก็อ่านไปเที่ยว แต่กี่ขายยังแล้วกินเนาะ
แผ่นดินซ้ำพระมือนี่ก็แบ่งกันแบ่งกันมันแบ่งเฮ็ดเพชรกินเด้
แบ่งขายเนาะ
แบ่งเอาไปขายเพิ่นว่าเฮ็ดมันน่าได้กินว่าซั่นหันขายมันได้กินไว้ว่าซั่น สุดท้ายก็เบิดบ่ยั่งหยัง
เถียงกัน
อันนี้ดีแล้วหลานสาวเพิ่นพี่น้องผมไปเห็นนี่แหละคู่ที่สอง ที่ไปเห็นมานี่ ตากแดดเบิดมื้อพี่น้องพู้นยังบ่เข้าห่มอยู่ ยังแมบๆอยู่แต่ว่าเพิ่นหันบ่คือนางทราย นางทรายเพิ่นบ่เว้าดีโต้ตอบดีอยู่แต่นางเพิ่นมันอายเด็กน้อยพี่น้องพู้น บ่ได้เข้าห่มเด้ ยังมุมมุมมุมอยู่พุ่น
อัน เรียกว่าแล้วบ่นี้เด้อเอิ้นโลดเจ้าเอิ้นมาอีหลามา
เวียกบ่แล้วบ่มีเมื่อเพิ่นว่าหลานเพิ่น
มาอีหลามาก็บ่มาแล้วมาก็เฮ็ดได้ไปเฮ็ดคือเก่ามันว่า
แม่นควบนางแหล้วพุ่นน่ะ
เฮ็ดแล้วก็แล้วมันว่า
พี่น้องเอ้ยแต่สอนลูกสาว หลานสาวเพิ่น ให้เฮาสิมีบุญวาสนาได้จังซี่บ่ล่ะ สำคัญนั่น บักอยู่เฮือนนั่นก็ซ้ำหนึ่งบ่
บ่จำเป็นก็บ่ขายมันแล้ว
เนาะของคนบ่อื่นกันใส่เนาะ
บ่จำเป็นด้วยเนาะ
ตั้งแต่ขายอย่างนี่ก็ใส่น้ำบ่เบิดแล้วเนาะ
เออพอได้ใส่อยู่
โอ้งัวเนี่ยเพิ่นว่าเลี้ยงไว้ประดับบารมีซื่อพี่น้องเพิ่นบ่ได้ขายปานใดดอก
มันอือกันหลายก็แบ่งออก
เนาะ
มันหลายหลายก็ได้
โอ้มันหลายก็แบ่งออกซะก่อนเนาะปั่นพี่ปั่นน้องไปเลี้ยง
เออเด้มันหลายตัวเนาะมันแย่งกันเนาะ ฟังหันเอางอกผูออก
ว่าผูได้หลายปานใดปีนี้
อัน ได้60,000
60,000น่ะเนาะอันที่เหลืออยู่นี่มันก็หลายแสนอยู่เนาะราคางัวเนาะ
งัวราคางัวมันถือ
ถือก็สิเป็นหยังเฮาบ่ได้เดือดร้อน
เราบ่ได้ซื้ออันไหนมันกินคือหมูดอก
นี่ล่ะกินมันก็บ่กินหลายดอกหกกล้วยย่ายนี่เครื่องเราก็มีนี่พี่น้องนี่ เครื่องสับกล้วยเรา
อันทนอยู่ได้บัดนี้8,000ก็ทนอยู่ทนอยู่
แต่ว่าเราสั่งอันมันมาพี่น้องให้เพิ่นสมใส่กับห้ำเพิ่นน่ะห้ำลงสีหน่อยเพิ่นนั่นล่ะให้มันกินเบิ่ง กินดีปานหยังแล้ว
เออ
โอ้ยคักอยู่พี่น้อง เพิ่นว่าเลี้ยงงัวนี่บ่เคยลุบจักเที่ยว่าซั่น
เออจักสิลุกจั่งใดแล้วแนวมันเฒ่าแล้ว
<laughs> เลี้ยงงัวลุบมันบ่แม่นเลี้ยงงัวดอกเนาะ
เออ
เลี้ยงบ่ถือวิธีเนาะ อันนี้ก็บ่แม่นได้เลี้ยงยาก
เนี่ยอยู่แต่ขอกนี่
เอาไว้แตะคอกนี่หญ้าก็บ่ได้มีเพราะเส้นอันข้างนอกก็ได้แต่ว่า มีปลูกไว้อยู่
เห็นบ่ทันนั่นเนาะ วางหันกับตัดให้กินมันก็เลยมาป้รุงใหม่เนาะก็หยุดนี่ล่ะตัด
โอ มัน แต่ว่าห้ำนี่บ่ให้ขาดห้างเนาะ
เออ เข้าปีกูมือกับมัน
โอ้สำคัญนี่คือห้ำนี่พี่น้องห้ำก็ห้ำหยาบๆนี่ดอกว่ามันห้ำละเอียดดอก
ห้ำหยาบบ่แม่นห้ำอ่อนห้ำลงสีน้อย
นี่ ห้ำลงสีอันที่เขาเจ้าขายในครัวเรือนน่ะพี่น้อง ผู้ใดมีก็ไปซื้อมาไว้ เขาพี่เขาน้องก็ไปขอเขาเจ้ามาสีเนาะ
เออ
สีเอาห้ำเขาบ่ได้เอาเขาเพิ่นเอาแต่ห้ำ
บ่ได้เอาเขาบ่ได้เก็บค่า
บ่ได้เก็บค่าเอาแต่ห้ำเพิ่นซื่อ
ขอห้ามขอขี้แกะนี่ละ
แล้วเอามาสมใส่กกกล้วยก็ได้พี่น้องเขามีต้นกล้วยน่ะสับมาใส่
ทุกปีผสมตัว
กล้วยกินดีได้น้ำย่ำนี่มันสีแก้กระหายน้ำแหม
แม่นปีนี้มัน อันหน่อยคนพ่อตากับสีเขา เพิ่นนี่ก็หัวก็ออกโรงเรียนหัวก็โรงเรียน
ใครได้แต่หลานสาวมาซอยเนาะ
เออ
มีหลานสาวอันดูพี่น้องเพิ่นหลดสำบายยาย โอ้สัวแกสิใหญ่มาเป็นให้เป็นผู้บริหารฟาร์มเนาะ นี่พี่น้องเพิ่นขึ้นมาแล้วแต่ว่าเพิ่นอายๆจักหน่อย
คันไฟฟ้ามากก็ว่าจะเอาโค้งเหล็กเหลือให้เขาเจ้านี่มันนั่งมันบ่ทันได้ฮอดไฟฟ้า
โค้งเหล็กอันใด
เฮ็ดคอกงัวนี่
โอ้เฮ็ดคอกใหม่
อืม
เฮ็ดมาตรฐานรถเนาะยายเนาะ
ความคิดเนาะ
โอ้คิด
อันนี้ตู้เฮาอัน นั่น
คิดได้อยู่เพราะว่าของเฮามันอุปกรณ์เฮามันพร้อมหมดแล้ว
เออมันขาดด้านไฟฟ้ามาก
ของงัวเฮาก็มีแหล้วเนาะ มีแต่เฮาเฮ็ดคอกซื่อๆบ่ได้ซื้องัว
เฮาก็มีแล้ว
มันบ่ฮอด200,000ดอกเฮ็ดคอกเนาะ ประมาณ2-3แสนแหละเนาะ
เออ
ขายอย่างแต่อย่างนี่ก็เหลือแล้วไปกรีดยางอีกบ่อีล่ะ <laughs> หรือมาเกี่ยงงัว นี่พี่น้องหลานสาวเพิ่นโอ้ดูขนาด
ว่าซาลี
ว่าสิเอาไปเฮ็ดลูกไผ่อยู่มีลูกชายอยู่ดิ ติดต่อยายไปอยู่ แกเรียนจบเห็นมาเอาไปลูกไผ่อยู่ คนดูพี่น้องเล็กหน่อยผมไปเห็นอยู่อันข้างบ้านดุงน่ะก็ดูคือกันอันนั้นก็ได้
เพราะว่ามันอันบ้านเรานี่เขตได้ยินมัน
มีผู้เดียวนี่เขตบ้านเรานี่
เรามันก็ไปมันโดนเบิดเนาะ
โอ้ย ตายซื้อบ้านนี่ คนดูคนมันเด้อพี่น้องเด้อมาส่งมันมักเฮ็ดพี่น้อง ทั้งบ้านเราอุดมเนาะ มื้อนี้คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ